คุณณฐพรโตประยูรเนี่ย
ครับ
เป็นคนยื่นคำร้องต่อศาล ร้องไปทั้งหมด ผู้ร้องสามคนและพวกอีกแปดคน
คือยื่นไปแปดคน
ใช่ ศาลรัฐธรรมนูญในตอนแรก
อือฮึ
ลงมติเสมอกันครับสี่ต่อสี่ประธานในที่ประชุม
อ๋อแสดงประธานไม่ได้แสดงความคิดเห็นอ๋อก็ต้องให้สี่ต่อสี่เท่ากัน
ไม่ได้ลง รับหรือไม่รับ
โอ้โหมันทำไม เท่ากันเลยเหรอ
ใช่
โอ้ต้อง
บางคนก็บอกว่าไม่ไม่รับเพราะจะทำให้เกิดปัญหาบางคนบอกว่านี่คือข้อพิพาท
ครับ
ทางความคิด
อืม
และต้องพิจารณาตัดสินให้ได้และสุดท้าย
ครับ
ศาลตัดสินและวินิจฉัยออกมา
ครับ
บอกว่า
เป็นการล้มล้างการปกครองและศาลก็มีการนิยามคำว่าล้มล้างด้วย
อืม
นะล้มล้างเป็นภัยร้ายแรงต่อรัฐธรรมนูญและระบบการปกครองที่สุดวิสัยจะแก้ไขกลับคืนมาได้
อืม
ถามว่าครั้งนี้ที่วินิจฉัยเนี่ยก็มาจากครั้งก่อนๆที่มีเคยศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้นะ
อิงอิงมา
โอ้กรณียุบพรรคไทยรักษาชาติทสชเนี่ย
อืม อืม
ก็มีการพูดถึงล้มล้าง
ใช่
เพราะฉะนั้นนิยามชัดเจน
ถึงตอนนี้หลายคน ยังอยากหาคำตอบ ว่าเบื้องลึก ในการล้มล้างนั้นคืออะไรแล้วหลังจากนี้ไปทิศทางจะเป็นเช่นไรครับ
งั้นเกาะติด Nation Insight นะครับและจะรู้เบื้องลึกของที่มาของว่าล้มล้างการปกครองมาได้อย่างไรครับ
อินไซต์ข้างในในการตัดสิน ของศาลรัฐธรรมนูญ บอกเราบอกว่าในแนวคิดในการตัดสินคดีเรื่องนี้ มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
ครับ
หลักแรกในการพิจารณา
อืม
ต้องบอกว่าคุณณฐพรโตประยูรเนี่ย
ครับ
เป็นคนยื่นคำร้องต่อศาล ร้องไปทั้งหมด ผู้ร้องสามคนและพวกอีกแปดคน
คือยื่นไปแปดคน
ใช่ ศาลรัฐธรรมนูญในตอนแรก
อือฮึ
ลงมติเสมอกันครับสี่ต่อสี่ประธานในที่ประชุม
อ๋อแสดงประธานไม่ได้แสดงความคิดเห็นอ๋อก็ต้องให้สี่ต่อสี่เท่ากัน
ไม่ได้ลง รับหรือไม่รับ
โอ้โหมันทำไม เท่ากันเลยเหรอ
ใช่
โอ้ต้อง
บางคนก็บอกว่าไม่ไม่รับเพราะจะทำให้เกิดปัญหาบางคนบอกว่านี่คือข้อพิพาท
ครับ
ทางความคิด
อืม
และต้องพิจารณาตัดสินให้ได้
และประธานเขาบอกว่าถ้าเสมอแบบนี้สี่ต่อสี่เท่ากันเนี่ยเสียงเท่ากันเนี่ยลองไปดีเบตไปหารือกันใหม่สิ
ถูกต้องเขาใช้เวลาดีเบตว่ารับไม่รับในคดีนี้ ประธานโทษเถอะครับ
ครับ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
สุดท้าย
สุดท้าย มีศาลฎีกาท่านหนึ่งอดีต ศาลท่านหนึ่ง พิจารณาแล้วเห็นว่าต้องรับเลยมาโหวตชนะไปห้าต่อสาม
โอ้โห
รับคดีไป
รับพิจารณา
รับพิจารณา
เพราะถ้าไม่รับพิจารณานี่คือตกแต่ต้นเลยนะ
ถูกแล้วรับพิจารณาแล้วคดีนี้ถูกทิ้งไว้หนึ่งปีกับสี่เดือน
ฮะ ครับ
ในหนึ่งปีกับสี่เดือนเนี่ย ศาลได้พิจารณาและถกแถลงกันอย่างมากเลย
อ่าฮะ
ว่าตกลงเนี่ยจะเอาอย่างไรแน่ เขาว่ากันว่าพี่วี
ครับ
ใช้เวลาในการพิจารณาเนี่ย นะครับ
คดีทั้งหมด
คดีกันทั้งหมดสุดท้ายตัดคนที่เหลือออกไปเอาผู้ร้องแค่สามคน
อืม
อืม
สามคนเนี่ยมาทียี่สิบสองครั้งนี่นะ
และที่เหลือเราถึงได้เห็นคำว่าเครือข่ายไงพี่วี
อ๋อคือสามคนคือตัวหลัก ที่เหลือเลยใช้คำว่าเครือข่าย
ลุงไม้
ไม้อานนท์อ๋อ
อานนท์ นี่คือผู้ร้องสามคนผู้ถูกร้อง
เพราะเพราะเขาร้องไปเขาร้องไปแปดไง
ใช่
นะฮะ
ที่เหลือตัดออก
ถูกต้อง
แล้วนั่นคือการตัดสินที่เป็นเครือข่ายครับต่อมา เมื่อรับไปแล้วพิจารณาคดีกันทั้งหมดตั้งแต่ว่าจะไต่สวนพิจารณาหลักฐาน เขาพิจารณากันทั้งหมดยี่สิบสองครั้ง
ครับ อ่า
ยี่สิบสองครั้งพี่วีจึงตัดสินออกมาโดยมติแปดต่อหนึ่ง
ครับ รวมหนึ่งปีกับสี่เดือน
ถูก
โอ้โห ตัดสินว่าล้มล้างการปกครองและทำไมไม่เชิญมาไต่สวนเพราะอะไร
ใช่ เหตุที่ไม่ไต่สวนมีเงื่อนไขมันอีกเช่นเดียวกันเพราะอะไรรู้ไหม
มีด้วย เออครับ
เพราะที่ไม่ไต่สวนมีตอนพิจารณาคดีมี ตุลาการท่านหนึ่งเสนอต่อที่ประชุม ว่าเราควรใช้วิธีการไต่สวน
อืม
แต่ศาลพิจารณาร่วมกันเสร็จแล้วหนึ่งประจักษ์พยานหลักฐาน ในการ
อืม
รวมตัวกัน
อ๋อตอนวันที่สิบ
แล้วก็ก่อม็อบที่ ธรรมศาสตร์นั้น
ครับ
ชัดเจนมากว่าใครพูดอย่างไร
อือฮึ
สองมีคลิป มีการสกายออกมาจากต่างประเทศ
อ๋อจำได้จำได้จำได้ที่มีสองที่มีสองท่าน
จำได้ไหม สมศักดิ์เจียม
อาจารย์สมศักดิ์อาจารย์ประวิน
อืม
อ่า มาจากคนละประเทศ
ถูก
ครับ
และต่อมามีหลักฐานชัดเจนจากเอกสารพยานต่างๆว่าในกระบวนการจัดการนั้นน่ะ มันมีขบวนการมีการจัดการอย่างเป็นระบบ
ครับ
มีการจัดหาสถานที่มีการจัดหาเครื่องเสียงและมีการสนับสนุนทางการเงิน
เพราะดังนั้นเขามองว่าวันที่จัดนี้แหละตามภาพนี้มันยิ่งใหญ่มากเพราะต้องมีการเตรียมการอย่างเป็นระบบแล้วก็การลงทุนมันนี้โอ้ต้องใช้งบประมาณเยอะ
อืม ใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าทำไมไม่ไต่สวนมีข้อมูลชัดเจนแต่ก็มีให้ให้โหวตนะว่าควรไต่สวนไม่ไต่สวนและมีมติเจ็ดต่อหนึ่งเสียงในการไม่ต้องไต่สวน
โหวต และสุดท้าย
ครับ
ศาลตัดสินและวินิจฉัยออกมา
ครับ
บอกว่า
เป็นการล้มล้างการปกครองและศาลก็มีการนิยามคำว่าล้มล้างด้วย
อืม
นะล้มล้างเป็นภัยร้ายแรงต่อรัฐธรรมนูญและระบบการปกครองที่สุดวิสัยจะแก้ไขกลับคืนมาได้
อืม
ถามว่าครั้งนี้ที่วินิจฉัยเนี่ยก็มาจากครั้งก่อนๆที่มีเคย ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไว้นะ
อิงอิงมา
โอ้กรณียุบพรรคไทยรักษาชาติทสชเนี่ย
อืม อืม
ก็มีการพูดถึงล้มล้าง
ใช่
เพราะฉะนั้นนิยามชัดเจน
เราแยกสาระให้เห็นให้ดูหลักใหญ่ใจความ
อืม
เจตนาซ่อนเร้น
ครับ
เซาะกร่อนบ่อนทำลายอ้างเสรีภาพไม่ถูกต้อง
ต้อง
ดำเนินการอย่างเป็นขบวนการปลุกเร้าให้สังคมเกิดความแตกแยกนี่คือหัวใจหลักของคำตัดสินครับ สังคม คนไทยต้องมีสติร่วมกัน เสาหลักของสถาบัน ของประเทศจะมีแค่สามเสา เสาหลักแรกคือศาล เสาหลักต่อมาคือนิติบัญญัติคือระบบรัฐสภาตัวแทนของพวกเรานี่แหละ ต่อมาคือฝ่ายบริหาร ทุกๆเสา คือตัวค้ำยันความเป็นชาติของประเทศไทย เพราะฉะนั้น เราต้องพิจารณาเรื่องนี้กันให้ถี่ถ้วนและใช้สติ มาสร้างปัญญาให้ปัญหาของประเทศคลี่คลายไปครับ